ค่ะนี้เราจะมาขายไก่ นะคะ มีน่อง มีปีก มีนี้ด้วยค่ะแม่อันนี้อะไรคะ
สะโพกค่ะ
สะโพกนะคะอันนี้สะโพกนะคะ
ค่ะ
อันนี้ที่เราทำไปนะคะ
ค่ะ มาขายทุกวันหรือเปล่าคะ
ค่ะ อันนี้ หัวหอมตัดไปแล้วค่ะ
ค่ะ มีมีข้าวยำด้วยเหรอคะ
ค่ะ นี่ที่ปัดไปแล้วค่ะ
ค่ะ
มาดูกันค่ะว่าใครกันแน่นะคะ
อันนี้ชิ้นเท่าไหร่คะแม่ค้า เท่าไหร่คะ แล้วเนี้ยล่ะคะ ค่ะ มาขายทุกวันใช่ไหมคะ ค่ะ ใส่ถุงค่ะ เอาปีกสองอันนะคะแม่ค้า เอาอันนู้นนะคะ ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วก็เอาอันนี้อันนึงค่ะ ค่ะ เท่าไหร่คะ ค่ะ มาขายทุกวันใช่ไหมคะตรงนี้ หลังจากเลิกเรียนจะมาช่วยแม่ขายเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนนะคะ จ่ายตังค่ะ ขอบคุณนะคะ